สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lily and Win นะคะ วันนี้มีของเล่นใหม่ที่เพิ่งซื้อมา อันนี้มันเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็วัดความชื้น คืออย่างงี้ คือเนื่องจากเรามีทั้งเครื่องฟอก เครื่องพ่นไอน้ำ แล้วเราก็มีความกังวล เฮ้ย พ่นแล้วห้องเราจะชื้นเกินไปไหม เราก็เลยซื้อเครื่องนี้มาเพื่อวัดความชื้นของห้อง ฟังก์ชันของมันนะ อันดับแรก สามารถกดตรงนี้เป็นแบบเหมือนเปิดไฟ มันก็จะเปิดไฟ แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ว่าจะเอาเป็นแบบเซลเซียส หรือว่ากดอีกทีนึงก็เป็นฟาเรนไฮต์ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีปุ่ม all time กับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เวลากด ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนนี่เห็นไหม all time ถ้ากดอีกทีนึงก็คือเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะบอกได้ว่าทั้งหมดที่เราเหมือนเปิดมาเนี่ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ความชื้นที่สูงที่สุดแล้วก็ต่ำที่สุดเป็นเท่าไหร่ อุณหภูมิ อันนี้นะ กลับเป็นเซลเซียสก่อน สูงสุดต่ำที่สุดเป็นเท่าไหร่ หรือว่าถ้าเป็น all time เป็นเท่าไหร่ แต่เนื่องจากอันเนี้ยเราเพิ่งใส่มาแบบไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ มันก็เลยเป็นค่าเดียวกัน นอกจากเนี้ยมันยังมีการบอกความชื้นในปัจจุบัน และนี่เห็นเส้นๆนี่ปะ ที่มันเป็นกราฟอะ คือมันบอกด้วยนะว่าเทรนด์คือกำลังจะขึ้น แล้วก็ตอนเนี้ยอยู่ในช่วงที่มันแห้งไป หรือว่าเป็นช่วงที่สบายแล้ว หรือว่าเป็นช่วงที่เปียก ซึ่งช่วงที่สบายเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้ก็เป็นของเล่นใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่ากังวลว่าห้องที่เราอยู่มันร้อนไปชื้นไปหรือว่ามันพอดีแล้ว หรือว่ากลัวข้าวของบางอย่างที่มันอาจจะต้องแบบอยู่ในที่ที่ไม่ชื้นเกินไป อย่างเช่นพวกกระเป๋าหรือกล้องอะไรก็อาจจะซื้ออันเนี้ยมาตั้งได้ เห็นไหมมันก็แบบเปลี่ยนไปตลอดเวลา ก็ใช้งานง่ายนะคะ ก็คือใส่ถ่าน แล้วก็เปิดมาก็ใช้งานได้เลย ถ้าอยากจะรีเซ็ตก็แค่ถอดถ่านออกแล้วมันก็เหมือนจะรีเซ็ตแล้วก็เริ่มต้นนับเวลาใหม่ค่ะ ก็ใครสนใจก็ไปลองซื้อลองหาแล้วก็มาลองใช้กันนะคะ